ข้อ 2 หาผลลบ ข้อ 1 1 เศษ8ส่วน20 ลบ 1 เศษ3ส่วน10เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ 1 เศษ8ส่วน20 อยู่ในรูปของจำนวนคละ 1 เศษ3ส่วน10 อยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วน 20 ตัวเศษนำ20คูณ1เป็น20นำ20บวก8เป็น28 1 เศษ8ส่วน20เขียนในรูปเศษเกินได้ เศษ28ส่วน20 1 เศษ3ส่วน10ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินส่วนเหมือนเดิม ส่วน10นำ10คูณ1เป็น10นำ10บวก3เป็น13 1 เศษ3ส่วน10เขียนในรูปเศษเกินได้เศษ13ส่วน10เป็นการลบเศษส่วน ตัวส่วนเป็น20ตัวส่วนเป็น10ตัวส่วนไม่เท่ากันยังทำการลบไม่ได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันเราจะทำ10ให้เป็น20ดังนั้นเศษส่วนทางด้านหน้าเขียนเหมือนเดิมไว้ก่อนค่ะ เท่ากับเศษ28ส่วน20ลบวงเล็บเปิดเศษ13ส่วน10 10 คูณอะไรจะได้20 10 คูณ 2 เป็น 20นำ2คูณตัวส่วนก็ต้องนำจำนวนเดียวกันคูณตัวเศษ นำ2ไปคูณตัวเศษคูณด้วยเศษ2ส่วน2วงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าเขียนไว้เหมือนเดิม เท่ากับเศษ28ส่วน20ในวงเล็บนำ10คูณ2เป็น20คูณตัวเศษ13คูณ2 2คูณ3เป็น6นำ2คูณ1เป็น2ในวงเล็บคูณกันได้เศษ26ส่วน20เป็นการลบเศษส่วนตัวส่วนเป็น20ตัวส่วนเป็น20ส่วนเท่ากันแล้วทำการลบได้ส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียวส่วน20 28ลบ22 28ลบ26เหลือเท่าไหร่คะ6แล้วนับให้ถึง8 6แล้ว7 8เหลือ2หลัก10 2ลบ2เหลือ0ก็คือเหลือ2ลบกันได้เศษ2ส่วน20เราจะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยหารด้วยเศษ2ส่วน2 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 2 คูณอะไร จะได้ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณอะไร จะได้ 20 2 คูณ 10 เป็น 20 เศษ 2 ส่วน 20 เขียนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้ เศษ 1 ส่วน 10 ข้อ 1 1 เศษ 8 ส่วน 20 ลบ 1 เศษ 3 ส่วน 10 ตอบ เศษ 1 ส่วน 10 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.